สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม วันนี้ทีมงานช.การช่างดีดบ้านย้ายบ้านครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังย้ายบ้านปูน2ชั้นนะครับ หลังนี้ ครับ มาตำแหน่งใหม่นะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราตอกเข็มแล้วก็ทำฐานรับอยู่รอไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ เตรียมการย้ายมานะครับผมวันนี้เป็นวันที่2ในการ ย้ายบ้านนะครับ วันนี้เป็นวันที่2ไม่ วันแรกก็คือเมื่อวานนะครับ ทีมงานเราตอนนี้ก็ย้ายน่าจะได้ประมาณสัก10 กว่าเมตรครับผม การย้าย2 วันแล้วครับ บ้านหลังนี้ก็คือมันจะมี แนวเขตของถนนซึ่งเขาเวียนคืนทำ เรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ จังหวัดนครพนมนะครับ พอดีบ้านหลังนี้ก็อยู่ในเขตที่ เขาเวียนคืนหรือว่าที่แนวเขตของถนนนะครับ ตรงนั้นนะครับคือแนวเขตของถนน มันจะมา ถ้าพูดถึงบ้านเดิมก็จะน่าจะอยู่ในเขตของบ้านพอดีคือ เขตล้อมบ้านพอดีเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ย้ายได้มาจาก10 กว่าเมตรนะครับ อย่าห่างเลยนะหามเด้อบีมเด้อสอดเข้าไปเลยสอดเข้าไปเลยเด้อ สอดเข้าไปเลยตัวนี้ ฮะ บ่ต่อก็ค่อยต่อไหมแต่ว่ามันห่างผลยับเข้าไปเนี่ยเสียบหัวเข้าไป เข้าไปเลยมันห่างหลายมันแพ้บีมแล้วก็แพ้ล้อรับน้ำหนักบ่ดี เสียบเข้าไปถึงที่สุดเลย ทั้งหน้าต่อว่ากันไหม ต่อไหม เสียบเข้าไปเลย ครับ อันนี้แนวเขตอันนี้คือ เขตบ้านเดิมนะครับ ซึ่งจะอยู่ ตรงแนวต้นไม้ ต้นลำไยต้นนั้นครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาได้ว่า10 กว่าเมตร เราทำการย้ายวันที่2นะครับ ก็คือ เจ้าของบ้าน โดนเขตถนนทั้งหลังเลยนะครับก็เลยต้องมีการย้ายออก ซึ่งเจ้าของบ้านก็ได้เงินจากรัฐอีกส่วนหนึ่งนะครับในการ ค่าขนย้ายอาจจะ ถ้า คิดแบบนึงก็คืออาจจะไม่คุ้มค่าเหมือนที่เราขายเท่าไหร่ครับแต่ก็จำใจครับผม ก็ จำใจต้องย้ายออกดีกว่าสร้างใหม่ครับ บ้านขนาดนี้ก็ ทีมงานเราก็ย้ายให้ได้ครับ ซึ่ง แล้วแต่ว่าบ้านแต่ละหลังก็ อาจจะไม่เท่ากัน ราคาหรือว่าค่าแรงย้ายก็ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ ขนาดของบ้านแล้วก็ รายละเอียดการย้ายใกล้ไกลแค่ไหนครับ สนใจ ติดต่อได้นะครับผม บ้านขนาดนี้หรือใหญ่กว่านี้เราก็สามารถย้ายได้นะครับ ทีมงานเรารับงานทั่วประเทศครับ ยินดีบริการครับ เบอร์โทรก็ 0847883961 0956484391 เป็นเบอร์ไลน์ทั้งสองเบอร์ครับ ยินดีให้บริการนะครับในส่วนของ การทำงานในส่วนของ การย้ายดีดทุกประเภทครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมคลิปของผม เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าหรือว่า งานต่อไป ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับผม